นี่วันนี้ กล่องจุ่มกล่องจุ่ม จากเมกานะฮะ สะพานเหล็กอันนี้เป็นวันพีซอันนี้เป็นโปเกมอน อันนี้ภาษาญี่ปุ่นนะเขาใส่กล่องสีน้ำตาลมา มันบวก20 บาทเนี่ย ก็เลย ลองดูว่าจะได้อะไร จะทีเด็ดหรือเปล่า มีจุ่มแบบ 4,000นะ โคตรเถื่อน 4,000 ไม่ได้ มันก็เป็นการ์ดดีๆของวันพีซแต่ว่า ไม่ไหว มาแล้วฮะมาแล้วฮะ เดี๋ยวแอบดูหลังก่อนว้ายเห็นด้านบนแล้ว อันนี้เราไม่ต้องใส่ถุงมือนะเพราะว่าเขา นี่มันงอไปเนี่ยมันงอไปเนี่ยใส่กล่องนี้มันเนี่ย เอาเลยลุ้นเดีย ลุ้นเลยเปิดเลยไหมเอา ชิกิต้าปิดจะปิดมิดเปล่า ไม่น่าได้ <laughs> อะไรก็ไม่รู้เขียวๆฟึบโอ้เป็นทาชิกิ ทาชิกิแบบ เป็น common นะมันเนี่ย เอาเป็น rare นะครับ rare parallel ไม่เท่าไหร่อันนี้ถือว่าเจ๊งเอง แอบ อันนี้กล่อง <laughs> โปเกมอนก็ โอ้โหซอง บางไปไหนเนี่ย แกะยังไงก่อน ต้องฉีกแล้ว เปิดฝาอย่างนี้เลยแล้วกัน นั่นไหนท่านหลัง โอเคการ์ดญี่ปุ่นนะฮะ การ์ดญี่ปุ่นหลังจะเป็นอย่างนี้โอเคถูกต้อง เอาทาชิกิลุ้นแล้วกัน โอ้ได้ AR อะไรวะ AR Absol เหรอ AR 200กว่าเลยเหรอ <laughs> ไม่น่ามั้ง ไม่ให้การ์ดน่าจะให้สัก SR นะโอ้ตาย เอาไม่เป็นไรครับแต่มันก็สวยดี ได้มาแล้วอย่าบ่นโอเค ไว้ลุ้นไปอีกก็จะสุ่มอีกอะวัดดวง อันนี้น่าจะเจ๊งทั้งคู่ดูทรงแล้วไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวลองเช็คราคาหลังใหม่